สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ Roblox Map Beast Force นะครับ หรือก็คือ map ไคจูหมายเลขแปดนั่นเอง ซึ่งก็คือ map อีก map หนึ่งของลุงพีนะครับ นอกจาก Rider World วันนี้ผมจะมารีวิวพลังไคจูหมายเลขสิบกันนะครับผม ก่อนอื่นก็ต้องเก็บชาร์จก่อน โอเค เมื่อชาร์จเต็มแล้วเนี่ย กด V ปุ๊บเราก็จะแปลงร่างครับ และนี่ก็คือไคจูหมายเลขสิบ ซึ่งไคจูหมายเลขสิบเนี่ยมันจะค่อนข้างแตกต่างจากไคจูตัวอื่นก็คือ ไคจูตัวนี้เนี่ยกด Q จะไม่ใช่การ dash ครับ แต่จะเป็นการพุ่งแทน อย่างนี้วิ่งต่อยวิ่งต่อย ไคจูตัวอื่นจะเป็นการพุ่งเฉยๆนะครับ ส่วนตัวนี้พุ่งแล้วทำ damage ด้วย อ่าวิ่งไม่ใช่พุ่งสิ วิ่งและทำ damage ด้วยนะครับ แบบนี้ นี่เห็นไหมเห็นไหมจะทำ damage ด้วย ซึ่งถ้าต่อยก็ประมาณนี้ ไคจูหมายเลขสิบเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์พิเศษนะครับ ก็คือถ้าเราใช้หมัดเนี่ยพอกดคลิกขวาปุ๊บมันจะมีท่านี้ครับ แต่ว่าถ้าเราใช้อาวุธอย่างอื่นเนี่ยกดคลิกขวาแล้วจะไม่มีท่านี้ โอเค มาที่ skill แรกกันเลย skill E นะครับ ก็จะเป็นการจ้วงศัตรูเข้าไปอย่างนี้ ก็ damage แรงอยู่ โอเค และ skill R นะครับ skill ที่สอง พอกดปุ๊บจะเป็นการจับศัตรูโยนขึ้นไปแล้วก็ทุ่มลงมาอย่างนี้ ระหว่างที่ลอยขึ้นไปเนี่ยมันก็จะจะจะยังทำ damage อยู่นะครับ เป็น damage ต่อเนื่องเลย และไคจูตัวนี้เนี่ยเห็นเห็นนี่ไหมครับ ช่องที่สาม ช่องที่กดยา ไคจูตัวนี้ไม่สามารถกดยาได้นะครับ แต่ว่า skill C ของมันเนี่ยก็คือ skill นี้ มันจะเป็นการดูดเลือดครับ ก็คือกดใช้ยาไม่ได้แต่มี skill ดูดเลือด ส่วน ulti เนี่ย skill V ผมใช้ผมรู้สึกว่ามันใช้ค่อนข้างยาก แต่ก็คนที่สะบัดเมาส์โหดๆก็น่าจะใช้ถนัดนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ทุบแล้วก็โดดขึ้นไปต่อยลงมาอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองอีกทีหนึ่งแล้วกัน โอเค อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับผม ผมรู้สึกว่ามันใช้ค่อนข้างยาก โอเค ส่วนวิธีทำนะครับ ก็คือให้เรามาตรงนี้ นี่เราปกติเราเกิดตรงนี้ใช่ไหม ให้เรามาทางขวาครับ ให้สุดทางเดินเลย นี่ จะเห็นช่อง อ่า ขาวๆตรงนี้ ก็จะมี เอ็น พี ซี โฮชิอยู่นะครับ พอคุยปุ๊บ เขาก็จะบอกเราว่าเราต้องใช้อะไร คือเราต้องใช้ หนึ่ง Beast Core หนึ่ง Beast Head หนึ่ง Beast Tail สอง Beast Arm หนึ่ง Beast Heart นะครับ ก็คือใช้หัวใจ ใช้หัวใจมอนหนึ่งอัน ใช้แขนมอนสองอัน ใช้หางมอนหนึ่งอัน ใช้ Beast อ่า Beast Core นี่ อ่า คอของมอน <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าแปลไทยมันเรียกว่าอะไร แล้วก็หัวมอนนะครับ อีกหนึ่งอัน ซึ่งทุกอย่างเนี่ยจะได้หลังจากที่เราตีบอส หรือว่าออกมาจาก อ่า Combat Zone นะครับ พอเข้าไปใน Combat Zone แล้วเนี่ย Fortitude สิบ แล้วก็ฆ่าศัตรูได้ สิบ ตัว พอเราออกมาเราก็จะมีโอกาสได้นะครับ ทั้ง อ่า ทั้งสามอย่างหลังเลย ทั้ง Beast Heart Beast Tail แล้วก็ Beast Arm นะครับ นี่ Beast Heart Beast Tail Beast Arm สามอย่างนี้ ก็คือจะมีโอกาสได้หลังจากที่เราออกจาก Combat Zone แล้วก็มีโอกาสได้หลังจากที่เราตีบอสได้นะครับ แล้วก็เราต้องมีแรงค์กัปตันหรือสูงกว่า ก็ อ่า ก็คือแบบเราต้องไปอัพแรงค์มาแล้ว อัพแรงค์ตรงจาก เอ็น พี ซี ตัวนี้ครับ ตอนนี้ผม max rank ละ ก็อัพจนเป็นขั้นกัปตันหรือว่าสูงกว่า แล้วก็ต้องมีค่า slay ตรงนี้ ช่องนี้ ห้าร้อย ขึ้นไปนะครับ ถึงจะคุยได้ แล้ว Beast Head ก็สามารถหาได้จากตรงนี้นะครับ ครับที่นี่ โดยใช้ Beast Eye สองอัน Beast Fang สี่อัน แล้วก็ Beast Core หนึ่งอัน ไอ้ Beast Eye กับ Beast Fang เนี่ย เอ่อ หรือคือตา ตามอนกับเขี้ยวมอนเนี่ย มันมีโอกาสได้หลังจากออกจาก Combat Zone เหมือนกันครับ นี่ แล้วส่วน Beast Core ก็ ทำได้ที่ Combat Zone นี้ นะครับ ก็คือให้เราหา เอ็น พี ซี มันจะอยู่ตรง นี่ครับ เดินผ่านตรงนี้มาเลย ผ่านตรงนี้มาปุ๊บ เนี่ยเราจะเจอคาฟกาตรงนี้ ให้เราหันมาข้างหลังตรงนี้นะครับ นี่ คุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ มันก็จะเป็นการรับ quest ซึ่ง quest เนี่ยจะให้ Beast Core มาครับ quest มันจะให้เรามาตี เอ็น พี ซี ไอ้มอนตัวนี้ ตัวเห็ดตัวใหญ่ๆนี่ สามตัว นะครับ ซึ่งมันจะอยู่ตรงนี้เลย ปึ๊บ โอเค พอทำ quest เสร็จปุ๊บ มันก็จะให้ Beast Core มานะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมได้มาแล้ว เอ้ย อะไรเนี่ย โอเค แล้วทีนี้ก็ออกได้ เนี่ยครับ มันจะมีโอกาสได้แบบนี้ ซึ่งตอนนี้ผมได้สปอร์มา ก็มันไม่ได้ใช้ แล้วก็ เอ่อ มัน มันจะ มันจะมีโอกาสได้ทั้งสามอย่างหลังนะครับ Beast Heart Beast Arm แล้วก็ อะไรนะ Beast Tail ทั้งใจทั้งหางแล้วก็แขนนะครับ มีโอกาสได้ พอมีครบแล้ว เราแรงกัปตันขึ้นไปแล้วมีค่าสเลห้าร้อยเนี่ย เราไปคุยกับโฮชิแล้วก็ได้แล้วครับผม ไคจูหมายเลขแปด เอ้ย ไม่ใช่ ไคจูหมายเลขสิบ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม